บูชาพระอุปคุต พระมหาเถระผู้เด่นด้านขจัดอุปสรรค แก้ชีวิตมีปัญหา ชีวิตติดขัด การงานไม่คล่อง โชคลาภไม่เข้าหา ความเชื่อโบราณแนะนำให้สักการะบูชาพระอุปคุต เจ้าแห่งมหาสมุทร และขจัดอุปสรรค พร้อมเคล็ดลับการบูชาให้ได้ผล ยุคสมัยปัจจุบันหลายคนประสบปัญหาความยากลำบากในหลายๆเรื่อง ประเด็นสำคัญก็ไม่พ้นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ทำให้หลายคนต้องหาที่พึ่งเสริมกำลังใจแบบมูเตลู เพื่อให้มีพลังใจต่อสู้กับอุปสรรค และในด้านความเชื่อนั้น หากต้องการที่พึ่งในด้านขจัดอุปสรรค ควรที่จะบูชาสักการะพระอุปคุต พระมหาเถระแห่งเจ้าสมุทร พระอุปคุต หรืออีกชื่อคือพระอุปคุป เป็นพระภิกษุองค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช อุปคุตมีความหมายว่าผู้คุ้มครองรักษา พระอุปคุตนั้นเป็นพระที่นิยมนับถือของชาวอินเดีย มอญ ชาวไทยยวน และอีสาน สมัยก่อนพระมอญได้นำพระบัวเข็มมาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในตอนที่พระองค์ผนวชอยู่ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์ พระราชพิธี 12 เดือนด้วย ตำนานการขจัดอุปสรรคของพระอุปคุตนั้น เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงสร้างพระวิหารและพระสถูปเจดีย์ 48,000 องค์ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงขุดหาจากเจดีย์ต่างๆนำมารวมไว้ที่สถูปเจดีย์นี้ จากนั้นให้มีการฉลองสมโภช 7 ปี 7 เดือน 7 วัน เพื่อให้การฉลองสมโภชเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงใคร่จะอาราธนาพระสงฆ์ที่ทรงฤทธิ์มาคุ้มครองงานให้ปราศจากการรบกวนจากพวกมารต่างๆ แต่พระสงฆ์ในนครไม่มีรูปใดสามารถเป็นผู้คุ้มครองงานได้ โดยเฉพาะภัยจากพญามารผู้มีฤทธิ์ยิ่งกว่าภูตผีปีศาจทั้งหลาย มีแต่พระอุปคุตเถระรูปเดียวเท่านั้น จึงตั้งพระตัวแทนสองรูปลงไปนิมนต์พระอุปคุตจากใต้สะดือทะเลขึ้นมาคุ้มครอง การอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาช่วยรักษาความสงบไม่ให้พญามารมารบกวนในครั้งนั้น ว่ากันว่าหากใครที่บูชาท่าน ท่านสามารถดลบันดาให้ทุกอย่าง แต่ไม่เหนือกฎแห่งกรรม เรื่องคุ้มครองป้องกันและเรื่องเมตตามหานิยม มหาลาภซื้อง่ายขายคล่อง พวกนี้เป็นพุทธคุณและบารมีที่พระอุปคุตสามารถช่วยได้ ในสมัยอดีต ถ้าเราอยากได้พระอุปคุตมาบูชา ก็ต้องไปหาของเก่าที่เขมรที่จัดสร้างไว้ เป็นที่นิยมว่ามีพลังและมีความศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องพุทธคุณ และถูกสร้างทำมาหลายรูปแบบ ทั้งเนื้อดิน ชิน โลหะต่างๆ ให้ได้เลือกบูชากันตามความชอบ ความนิยม มีตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่น ในปัจจุบันมีพระเกจิอาจารย์ได้จัดสร้างทำพระอุปคุตมากมายหลายรุ่น หลายหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงตา นอกจากการบูชาสักการะต้องมีการสวดบูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ด้วยคาถาพระอุปคุตมหาเถรา สวดภาวนาท่องให้ขึ้นใจปลอดภัยทุกที่ เมื่อสักการะบูชาแล้วก็อย่าลืมขอโชคลาภกับพระอุปคุต มีวิธีสวดดังนี้ ให้จุดธูปเทียนพร้อมกับดอกไม้หอม เครื่องหอมน้ำหอมต่างๆ โดยตามประวัติพระอุปคุตเคยช่วยพ่อค้าขายเครื่องหอมต่างๆที่ตลาดในเมือง เทหยดใส่ขันน้ำมนต์ณที่บูชา พระในร้านค้าและอาคารสำนักงานธุรกิจแล้วอธิษฐานขอให้กลิ่นธูปควัน ลมพัดไปทางไหนขอให้ดลใจผู้ที่เข้ามาในร้านมาอุดหนุนร้านตลอด ขอให้ดำเนินกิจการค้าขายด้วยความราบรื่น มีความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ เมื่ออธิษฐานจุดธูปเทียนบูชาแล้ว ให้สวดนะโม3จบ และสวดคาถาขอลาภพระอุปคุต1จบ แล้วทำน้ำมนต์ด้วยคาถาขอลาภพระอุปคุตอีก1จบ เอาน้ำมนต์ประพรมร้านค้าและสินค้าต่างๆในร้าน หากทำธุรกิจอย่างอื่น ก็ให้เอาน้ำมนต์ประพรมที่สำนักงานและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำธุรกิจนั้น ให้ปฏิบัติตามที่กล่าวมา ก่อนเปิดร้านในตอนเช้า ก่อนลูกค้าจะเข้าร้าน หรือเปิดสำนักงานเวลาเช้า จะเป็นการเสริมเมตตาให้มีลูกค้าเข้าร้าน